บทบาทของผู้บริหารสถานศึกษาในการนิเทศภายในโรงเรียนเป็นอย่างไรคะ
การนิเทศภายในนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญของผู้บริหารที่ใช้ในการกำกับติดตามการปฏิบัติงานของคุณครู ผู้บริหารจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการนิเทศภายในเป็นอย่างดี ผู้บริหารจะต้องสร้างความตระหนักให้กับคุณครู ให้เห็นความสำคัญของกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ คุณครูต้องเห็นความสำคัญของการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การนิเทศภายในเราจะเห็นว่าเป็นการทำงานร่วมกันค่ะระหว่างผู้บริหารและก็คุณครู เพราะนั้นเนี่ยเราจะใช้หลักการมีส่วนร่วมนะคะในการทำงานร่วมกัน ร่วมกันวางแผน ร่วมกันปฏิบัติงานนะคะ แล้วร่วมกันวัดประเมินผล เพื่อนำข้อมูลของการประเมิน กระบวนการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเป็นข้อมูล feedback นะคะกลับมาเพื่อที่ให้คุณครูเนี่ยมีการพัฒนาตนเอง นอกจากนี้กระบวนการนิเทศภายใน เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับคุณครู เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณครู เพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยมีการนำความรู้วิทยาการเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาจัดกระบวนการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับวัยของผู้เรียน เป็นการกำกับติดตามการปฏิบัติงานของคุณครู ซึ่งถ้าระบบการนิเทศภายในของโรงเรียนใดมีความเข้มแข็ง เราจะเห็นว่าการจัดการเรียนการสอน การพัฒนางานทุกๆด้านนะคะ จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
อยากทราบว่าที่โรงเรียนนะคะมีกระบวนการนิเทศในสถานศึกษาอย่างไรคะ
กระบวนการนิเทศภายในนะคะที่นำสู่การปฏิบัติ ซึ่งกระบวนการนิเทศภายในที่นำสู่การปฏิบัติก็จะมีขั้นตอนกระบวนการดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่1เนี่ยเราจะต้องศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ความคาดหวังความต้องการของผู้ปกครอง รวมไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการพัฒนานักเรียน สอดคล้องกับความต้องการของผู้ปกครอง สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน รวมไปถึงสอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องศึกษาข้อมูลเพื่อนำข้อมูลเนี่ยมาวางแผนในการพัฒนางานร่วมกันระหว่างคุณครูและผู้บริหาร นอกจากนี้มีการประสานงานกับหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานศึกษานิเทศนะคะ ที่ให้การสนับสนุนการทำงานในการนิเทศภายในโรงเรียนที่เราได้นะคะ เราจะนำข้อมูลตรงนั้นมาวางแผนนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ กระบวนการต่อไปก็จะเป็นการสร้างสื่อเครื่องมือนะคะ ที่ใช้ในการนิเทศภายใน ซึ่งในส่วนของกระบวนการนี้เราจะแยกออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนที่1เนี่ยจะเป็นสื่อการสอนที่ครูจะต้องเตรียมไว้นะคะ เพื่อการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะคะ และก็ในส่วนของที่2เนี่ยจะเป็นเครื่องมือของการวัดประเมินผลนะคะ แนวทางการนิเทศภายในโรงเรียนของเรานะคะ ใน2ส่วนนี้เนี่ยผู้บริหารเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกั การ จัดหานะคะวัสดุอุปกรณ์นะคะที่สอดคล้องกับความต้องการของคุณครูนะคะเพราะถือว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับคุณครูนะคะให้คุณครูได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะนิเทศภายในนะคะเราอาจจะดำเนินการให้สอดคล้องกับบริบทความต้องการนะคะแล้วก็ทรัพยากรภายในโรงเรียนของเรานะคะซึ่งกิจกรรมการนิเทศภายในนะคะอาจจะแบ่งได้เป็น3กิจกรรมหลักๆได้นะคะในส่วนของกิจกรรมที่1นะคะเป็นกิจกรรมของการนิเทศภายในชั้นเรียนนะคะส่วนกิจกรรมที่2เป็นกิจกรรมการเยี่ยมชั้นเรียนนะคะปฏิบัติงานก็จะมีการวัดประเมินผลและรายงานผลการปฏิบัติงานนะคะในส่วนของการวัดประเมินผลนะคะเป็นการตรวจสอบนะคะผลสำเร็จของการดำเนินการนิเทศภายในโรงเรียนซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้หรือไม่นะคะเพื่อนำข้อมูลสารสนเทศตรงนั้นมาวางแผนในการพัฒนากระบวนการนิเทศภายในให้มีประสิทธิภาพต่อไปนะคะ
ประสบการณ์ในการนิเทศการศึกษาในสถานศึกษาของผอ.ค่ะ เป็นอย่างไรคะ
จริงๆแล้วประสบการณ์ในการนิเทศภายในเนี่ยผอ.ก็ใช้เทคนิคกระบวนการที่หลากหลายนะคะว่าขึ้นอยู่กับว่าบริบทและความต้องการรวมไปถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในการพัฒนาครูนะคะในส่วนของเทคนิคที่ใช้นะคะก็จะยกตัวอย่างเทคนิคแรกก็คือเป็นเทคนิคของการใช้ coaching นะคะ coaching เป็นเทคนิคของการที่ให้คุณครูจับคู่กับพี่เลี้ยงนะคะเพื่อที่จะให้ช่วยกันนะคะผลักดันและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนรวมไปถึงเป็นพี่เลี้ยงเป็นตัวอย่างให้กับคุณครูนะคะส่วนเทคนิค coaching เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการใช้กับคุณครูที่เพิ่งมาบรรจุใหม่นะคะหรือว่าคุณครูผู้ช่วยนะคะก็จะมีครูพี่เลี้ยงเนี่ยที่มีประสบการณ์ในการทำงานนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะทำให้คุณครูเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็ เป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะคะทำให้การทำงานเนี่ยราบรื่นขึ้นนะคะนิเทศนะคะก็จะมีเทคนิคที่เราใช้อีกเทคนิคนึงนะคะซึ่งเราจะใช้ในระหว่างการปฏิบัติงานตามปกตินะคะนั่นก็คือหมายถึงว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือผู้บริหารนะคะเราต้องมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยเราจะต้องให้เกียรติกับคุณครูและก็ให้เกียรติกับเพื่อนร่วมงานนะคะแล้วก็เห็นความสำคัญของแนวความคิดของแต่ละคนนะคะเพื่อที่เราจะได้นำแนวความคิดนะคะมาช่วยกันพัฒนาและแก้ปัญหาระหว่างการปฏิบัติงานนะคะหรือแม้แต่การจัดการเรียนการสอนซึ่งเวทีต่างๆที่เราจะให้คุณครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันการนิเทศอีกเทคนิคหนึ่งนะคะก็คือเทคนิคการนิเทศแบบทรัพยากรมนุษย์นะคะซึ่ง ผู้บริหารต้องมีความเชื่อว่าทรัพยากรมนุษย์เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูเนี่ยเป็นบุคคลที่มีคุณค่าในองค์กร และคุณครูเป็นบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับนักเรียนมากที่สุด ถ้าคุณครูได้รับการพัฒนาได้รับการส่งเสริมนะคะ แสดงความรู้ความสามารถของตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะเป็นผลให้นักเรียนเนี่ยได้รับการพัฒนาทั้งด้านจิตใจทั้งด้านกระบวนการคิดทั้งด้านการจัดการเรียนการสอนนะคะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเราจะต้องพัฒนาคุณครูนะคะ เพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยมีความรู้ความสามารถ คุณครูมีความเชื่อในตัวเองนะคะ และคุณครูก็มีความศรัทธาในตนเอง เป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงาน และเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคมนะคะ
อยากทราบถึงอุปสรรคในการนิเทศในสถานศึกษาค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อุปสรรคในการนิเทศภายในนะคะ เกิดจากความเชื่อของคุณครูนะคะ ที่มองว่าการนิเทศภายในเนี่ยเป็นการเข้ามาจับผิดนะคะ หรือเกิดจากสาเหตุที่คุณครูมีประสบการณ์เชิงลบในการนิเทศภายใน รวมไปถึงคุณครูขาดความมั่นใจในตนเองนะคะ และคุณครูก็ยังขาดประสบการณ์ในการทำงาน ผู้บริหารต้องสร้างความรู้ความเข้าใจ สร้างความตระหนักให้คุณครูเห็นความสำคัญของกระบวนการนิเทศภายใน ที่นำมาพัฒนาตนเอง ให้คุณครูมีทัศนคติเชิงบวก ในระบบการนิเทศภายใน รวมไปถึงให้คุณครูเปิดใจรับในการพัฒนาตนเองให้มีประสิทธิภาพ และพัฒนาตนเองเพื่อนำความรู้และความสามารถของตนเองไปพัฒนานักเรียน รวมไปถึงคุณครูก็จะมีความเชื่อมั่นในตนเอง และคุณครูก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนร่วมงาน และมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้บริหาร ผู้บริหารต้องคำนึงถึงปัจเจกบุคคลนะคะ นั่นก็คือหมายถึงว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีความรู้ความสามารถแนวความคิดที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องส่งเสริมสนับสนุนความสามารถที่หลากหลายนั้นมาพัฒนาองค์กรนะคะ มีการให้ขวัญกำลังใจในการทำงานนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในองค์กร
อยากทราบว่าการนิเทศในสถานศึกษาค่ะมีความสำคัญอย่างไรคะ
กระบวนการนิเทศภายในถือว่าเป็นกระบวนการที่มีความสำคัญนะคะในการบริหารงานของผู้บริหาร ซึ่งผู้บริหารเนี่ยควรนำกระบวนการนิเทศภายในเนี่ยมาป้องกันแก้ปัญหาพัฒนาองค์กรนะคะให้มีคุณภาพ เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูนะคะได้แสดงความสามารถของตนเอง พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ถือว่าเป็นกระบวนการที่ทำให้คุณครูเนี่ยมีความรักความผูกพันนะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น รวมไปถึงทำให้คุณครูรู้สึกมีความมั่นใจนะคะ แล้วก็ทำให้คุณครูเนี่ย มีสัมพันธ์ที่ดีนะคะและก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกันและเห็นศักยภาพของตนเองพัฒนาตนเองในทุกๆด้านครูรู้สึกว่าตนเองมีความสำคัญรวมไปถึงคุณครูมีความรู้สึกว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารงานวิชาการภายในโรงเรียนและเป็นการบริหารงานแบบประชาธิปไตยเนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยสามารถแสดงความคิดนะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนางานพัฒนาตนเองรวมไปถึงมีแนวคิดในการแก้ปัญหาพัฒนาองค์กรจะส่งผลให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีคุณภาพนะคะและมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์มีสมรรถนะที่เป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษาทำให้นักเรียนเนี่ยได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพเพราะฉะนั้นระบบการนิเทศภายในโรงเรียนนะคะผู้บริหารต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพื่อเป็นเครื่องมือในการบริหารงานและเป็นเครื่องมือในการพัฒนาองค์กรให้ได้รับการพัฒนาแบบยั่งยืนต่อไป